แสงเหนือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่งดงาม แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับความลับของแสงเหนือ ห้า อันดับ อันดับ ห้า เล่าขานกันว่า แสงเหนือบางคืนปรากฏเป็นรูปร่างคล้ายวิญญาณ ก่อให้เกิดความเชื่อว่าเป็นการสื่อสารจากผู้ที่จากไปแล้ว อันดับ สี่ มีคนจำนวนมากยืนยันว่าขณะเห็นแสงเหนือจะได้ยินเสียงประหลาดราวกับกระซิบจากท้องฟ้า อันดับ สาม ในตำนานนอร์สโบราณ แสงเหนือถูกเชื่อมโยงกับนักรบวาคีรี ที่นำวิญญาณนักรบผู้กล้าขึ้นสู่สวรรค์ อันดับ สอง นักเดินทางในอดีต เชื่อว่าแสงเหนือคือแสงศักดิ์สิทธิ์ที่คอยชี้นำเส้นทางสู่ความปลอดภัย อันดับหนึ่ง ตำนานที่ลึกลับที่สุด คือความเชื่อว่าแสงเหนือคือประตูต่างมิติที่เชื่อมโลกของเราเข้ากับจักรวาลอื่น ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ แสงเหนือยังคงเป็นความงดงามที่ปกคลุมด้วยความลี้ลับที่โลกยังไม่สามารถไขความจริงได้